ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อย่าลืมนะครับ สินค้าของดิไอคอนไม่ใช่แบรนด์ดิไอคอนซึ่งรู้สึกว่าคอลลาเจนเนี่ยจะแบรนด์บูมใช่ไหม ใช่ป่ะคอลลาเจนอะหรือกาแฟก็แบรนด์บูมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมเนี่ยก็เพิ่งจะรู้ นะครับว่ากาแฟของดิไอคอนน่ะสามารถชงน้ำเย็นได้ด้วย สินค้าไม่ได้ชื่อ เช่นกาแฟก็บูมรูมคอฟฟี่นะ จะซื้อบอกต่อกันไปหากมีอย.ใช่รูมทุกตัวอ๋อยี่ห้อบลูมไม่ได้ยี่ห้อดิไอคอน กาแฟแบรนด์รูมค่ะนะครับสุขภาพขายกันทั่วโลกทั้งปลีกทั้งส่งทั้งตัวแทนและผู้บริโภคของเราใช้ดีแล้วบอกต่อใช้จริงถูกต้องครับอันนั้นอะผมมาเข้าใจเลยครับ แต่ผมก็งงไงกับไอ้คนพวกนี้ที่มันออกมาให้ข้อมูลเหล่านี้ มันพูดได้ยังไง ว่าเฮ้ยมันยังไม่รู้จักสินค้าของบริษัทดิไอคอนเลยว่าสินค้าของบริษัท ไอคอนน่ะนะครับมีอะไรบ้างคำถามคือ มึงอยู่ในประเทศนี้มึงต้องรู้สินค้าทุกบริษัทด้วยเหรอ จริงป่ะ บูมคอลลาเจน ผมก็ยอมรับนะครับใหม่ๆผมก็ไม่รู้จักครับบริษัทดิไอคอนนะครับแต่ผมรู้จักบูมคอลลาเจนเนี่ยอันนี้ผมรู้จัก แต่ผมไม่รู้จัก ดิไอคอนยอมรับเลย นะครับเขาก็พูดตรงกับคำตอบที่เขาตั้งธงไว้ค่ะสวัสดีครับกาแฟที่ชงน้ำปกติได้เป็นกาแฟ แฟดีค่ะสกัดเย็นนั่นแหละครับเพราะปกติกาแฟเนี่ยนะมันเป็น three in one นะมันต้องชงน้ำร้อนไงถ้าเกิดชงน้ำเย็นปุ๊บเนี่ยมันไม่ละลาย จะจดบูมไม่ได้มันผิดกฎหมายเลยต้องจดเป็นลูมครับอ๋อ จดทะเบียนนะครับขายแบบตรงแต่เอามาขายตรงคุณสุภาพครับคุณรู้จักคำว่าขายตรงนะครับ คุณรู้จักคำว่าขายตรงนะครับ ฮะคุณสุภาพครับ คุณช่วยตอบผม หน่อยสิครับ ว่าบริษัทนะครับดิไอคอนเขาขายตรงตรงไหนครับคุณช่วยบอกหน่อยครับอะไรคือขายตรง ฮะ ช่วยตอบผมหน่อยสิครับ ที่คุณบอกว่าเฮ้ยเขาจดทะเบียนแบบตรงแต่เขามาทำขายตรงช่วยบอกกับผมหน่อยสิครับขายตรงตรงไหนครับ ไอ้ตรงไหนที่คุณคิดว่าเป็นขายตรงครับ ฮะหรือฟังเขามาฟังเขาเล่ามาไม่รู้แต่ฟังเขาพูดมาฟังเขาบอกมา นะครับมีไปถามสคบก็สคบเขาก็บอกแล้ว ว่าบริษัทดีไอคอนเป็นแบบตรงไม่ใช่ขายตรงสคบเขาก็บอกแล้วไง ไม่ต้องไปถามเลยครับ เพราะถ้าเกิดว่าบริษัท ดิไอคอน ขอการตลาดแบบตรงและไปทำขายตรงเขายกเลิกใบอนุญาตแล้วทุกวันนี้เขาบอกแล้วประชุมกันเรียบร้อยแล้วคณะกรรมการประชุมแล้ว ว่าใบอนุญาตกับการทำการตลาดของบริษัทดิไอคอนถูกต้องครับ <laughs> ตกข่าวหรือเปล่าครับ นะไม่ใช่ครับนั่นแสดงว่าคุณสุภาพไม่รู้ครับ คุณสุภาพครับออกจากกรานะครับแล้วไปหาข้อมูลบ้างว่าไอ้ขายตรงไอ้แบบตรงน่ะมันเป็นแบบไหนและไอ้ขายตรงเป็นแบบไหนถ้าไม่รู้อย่ามาพูดมั่ว อย่ามาพูดมั่วครับ ตอบให้ได้สิครับว่าไอ้ขายตรงของคุณนะที่คุณบอกว่าบริษัทดิไอคอนนะทำขายตรงตรงไหนครับที่คุณบอกว่าเป็นขายตรงครับคุณตอบผมได้สิครับ ถ้าคุณตอบไม่ได้ อย่ามาพูดครับอย่ามาบอกให้ไปถามสคบครับก็เพราะสคบเขาบอกแล้วว่าเป็นการตลาดแบบตรงเขาไม่ได้บอกว่าขายตรงเลย และวันนี้ดิไอคอนก็ไม่โดนข้อหานี้เลย ยังจะมาเป็นขายตรงอยู่อีก ตอบผมสิครับ เขาทำธุรกิจขายตรงเขาใช้การตลาดแบบไหนครับ ตอบสิครับ ถ้าตอบไม่ได้อย่ามากล่าวหาคนอื่นครับถ้าไม่รู้จริงอย่ามาพูดครับ ช่วยตอบสิครับว่าบริษัทดิไอคอนใช้แผนการตลาดขายตรงแผนการตลาดอะไร นะครับถ้าตอบไม่ได้อย่ามั่ว ถ้าตอบไม่ได้อย่ามากล่าวหาคนอื่นเขาอย่าไปฟังเขามาอย่าไปฟังเขาเล่า นะ อย่าฟังทนายหิวแสงมันมาก นะ นี่แหละครับฟังพวกหิวแสง ตัวเองก็จะได้แต่แสงแต่ไม่รู้ความจริงไม่ได้ข้อมูลจริง แล้วก็ไม่ศึกษาไม่หาความรู้ อ่ะไปคนละเรื่องแล้ว ถ้าไม่ผิดไปอยู่ในคุกทำไม ศาลตัดสินยังครับ ศาลตัดสินยังว่าผิด นี่แหละครับเขาเรียกว่าคนไร้สติไร้ปัญญาไร้สมอง นะครับ นะตอบไม่ได้ก็ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ คำถามคือ คุณไปดูกฎหมายไป นะ คุณไปดูกฎหมายไปคุณสุภาพนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้ อีกหน่อยผมว่าพ่อคุณนะอาจจะต้องไปอยู่ในคุกหรือตัวคุณนะต้องไปอยู่ในคุก เพราะพูดมั่วๆไม่ได้รู้ความจริง นะครับ แบบนี้นะครับผมบอกเลยครับ ถ้าทนายดิไอคอนดูอยู่เขากล่าวหาว่าบริษัทดิไอคอนผิด แจ้งความดำเนินคดีเลยครับข้อหาหมิ่นประมาท ขอโทษนะครับคุณสุภาพ ผมคงอธิบายให้กับควายอย่างคุณนะเข้าใจไม่ได้ เพราะควายอย่างคุณน่ะ ก็เป็นได้แค่ควายอยู่อย่างนั้นแหละครับ จงเป็นควายต่อไปนะครับ นะ จงเป็นควายต่อไปครับขอบคุณมากเลยครับ อย่าเลิกเป็นควายนะครับคุณสุภาพอย่าเลิกนะครับนะครับอย่าเลิกเป็นควายครับนะ สงสารพ่อแม่ เลี้ยงมาจนเป็นควายขนาดนี้อย่าเลิกเด็ดขาด ห้ามเลิกเด็ดขาด จงเป็นควายต่อไป นะสนับสนุนครับเยี่ยมครับ แคปไว้เลย นะ คือไอ้คนพวกนี้ไม่ได้รู้ความจริงนะไม่นี่ข้อมูลจริง พี่เอกก็คนแบบนี้สังคมถึงได้เป็นแบบนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เก่งบาวราวสวรรณเขตนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> อะ ผมบอกเลยครับถามว่าวันนี้นะครับ ไอ้คนที่ออกมานะครับบอกว่าเฮ้ยเขาขอการตลาดแบบตรงแล้วเขามาทำขายตรงตอนนี้ไม่เห็นออกมาพูดแล้วล่ะ นะครับไอ้ทนายหิวแสงต่างๆเนี่ย ไม่เห็นออกมาพูดแล้วล่ะ เงียบกันหมดแล้วตอนนี้ นิ่งกันหมดแล้วตอนนี้ไม่มีใครกล้าพูดแล้ว ไม่มีใครกล้าออกมาแล้ว เจอสวนกลับเจอกระแสตีกลับเจอข้อมูลจริงเจอคนกล้าสวน นะเป็นไงครับตอนนี้ กัดกันเองแล้วเวลาเฮียต่อใครคนนั้นไม่ต้องไปเกิดแล้ว พวกสัตว์แล้วเนี่ย นะ ทนายยังเอาตัวเองไม่รอด ดีมทีมกระจายนะครับไปหาอาจารย์เบอร์ด่วนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องบอกเลยครับ เจอแน่ค่ะฮ่ารบเพจผีกันเป็นแถวงงมากค่ะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าวันนี้นะครับสำหรับผมผมมองว่าวันนี้นะครับทำไม ผมถึงลุกขึ้นมาแล้วสวนกลับคนพวกนี้ ผมถือว่าสิ่งนี้มันไม่ยุติธรรม นะครับกับบริษัทดีไอคอน กับตัวแทนของดีไอคอน ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียครับ แต่ถ้าผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ผมต้องเอาอีกมุมหนึ่งมาพูดเอาอีกข้างหนึ่งมาพูด ใครไม่กล้าพูดผมกล้าพูดครับถ้ามันเป็นความจริงถ้ามันเป็นเรื่องจริง นะครับ